สวัสดีค่ะ เอ๋ยจากร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้จะพามาชมบรรยากาศร้านนะคะ วันนี้มีลูกค้าเข้ามาซื้อของด้วยนะคะ มาจากมันจานะคะ ขอนแก่นมาไกลเลยทีเดียว <laughs> เห็นมาจากในแอป TikTok นะคะ ของหน้าร้านก็จะมีประมาณนี้นะคะ ส่วนของผานบุกเบิกใส่รถรุ่น L นะคะ ผานสามผานสี่นะคะ อีกโซนหนึ่งทางด้านนู้นนะคะ ก็จะเป็นผานบุกเบิกแล้วก็ผานพวนนะคะ เป็นของรถรุ่น M ค่ะ รถรุ่น M รถไถฟอร์ดนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจอยากเข้ามาเลือกชมสินค้ากดพิกัดมาได้ที่ภูมินทร์อะไหล่ยนต์ได้เลยนะคะ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ห้า หก สอง เปิดให้บริการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ